ทุกคนโรงแรมเทพสุนีทุกคนนี่แม่น้ำน่านแล้วก็วัด เอ่อวัดบางมูลนากกำลังมีงานนะเรามุมในมุมนี้เนี่ยเราจะเดินไปแถววัดชัยมงคลจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มเล้งนะฮะต้มแซ่บ เย็นตาโฟ ต้มยำอะไรประมาณนี้ฮะนี่ฮะบรรยากาศโรงแรมเทพสุนีหนึ่งเดียวบางมูลนากเมืองเก่าแก่เมืองตำนานที่ในหลวงรห้าเสด็จประพาสเมื่อร้อยยี่สิบสามปีวันที่สิบสองตุลานะทุกปีเขาจะมีงานรำลึกการเสด็จประพาสของในหลวงรห้านะฮะแล้วก็เมืองนี้เนี่ยเขาจะมีความน่าอยู่สงบเป็นแบบมีเสน่ห์อะทุกคนแล้วก็เมื่อก่อนก็บอกจะมีนาคเยอะ otter เรียก otter ตัวนาคคล้ายๆแมวมีหนวดเหมือนตัวตัวอะไรอะทุกคน ตัวนาคนาคก็คือตัวนาคไหมต้องบอกว่าเหมือนแมวเหรอมันก็ไม่เหมือนแมวนะ มันไม่ได้มีขามันมีครีบใช่ไหมอ่ะเราเดินไปทางไหนดีอะ อ๋อนี่ธนาคารออมสินออกมากสิกรไทยจากเทพสุนี เราไปวัดอ๋อตรงนี้ฮะ เราเลี้ยวตรงนี้เลยทุกคน เพื่อจะไปวัด ชัยมงคลตรงนั้นแล้วก็เจอเลยหาร้านก๋วยเตี๋ยวรสมากบางคนบอกว่าทำไมไม่ไปถ่ายคาเฟ่คาเฟ่ที่เขาดังๆอีกเยอะแยะมากมายเอ้า ก็นี่ไง ที่ดังๆเราไปมาหมดแล้วที่กำลังจะถ่ายอยู่นี่ก็ดังฮะแต่เพียงแต่เขาไม่ได้เป็นคาเฟ่เขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตอนเย็นแซ่บตอนเย็นห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทุกคน ใช่ไหมเออเป็นร้านอาหารที่แบบว่าอยู่ยงคงกระพันไม่ได้กินแค่กาแฟอย่างเดียวนี่ฮะเราก็พูดไปเรื่อยฮะเพื่อจะได้ให้ถึงร้านไวๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารอไม่ไหวแล้วทุกคนเพื่อจะเจอร้านคุณภาพฮะไปตามมานะฮะ อ่าใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนจับตามองว่าร้านอยู่ตรงไหนเลี้ยวซ้ายฮะทุกคนข้างหน้าจะเป็นไฟแดงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปวัดชัยมงคลเลยประตูวัดอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปวัดบางมูลนากก็ได้ จะไปวัดท่าหลวงท่าหลวงได้หมดเลยจะไปวัดบางคลานนะฮะหลวงพ่อเงินเมืองพิจิตรนี่ก็เป็นแบบเมืองของดีเยอะฮะทุกคนหลวงพ่อเงินหลวงพ่อหิตก็วัดท่าช้างถ้าวัดท่าช้างเรากลับหลังหันเดินไปเลยฮะทุกคนไปทางถนนเอ่อประเทืองถิ่นทะลุไปเรื่อยๆนะก็จะเจอวัดท่าช้างนั่งรถไฟก็จะเห็นทุกคนแต่ถ้าคนคนต้องสังเกตจริงๆนะถึงจะเห็นวัดท่าช้างหลวงพ่อหินวัดเอ่อคุสุมานใช่ไหมที่มีพระนอนที่ใหญ่อันดับสามของประเทศก็อยู่ที่บางมูลนากนะทุกคนอย่าลืมหาโอกาสมาแล้วก็มานอนที่นี่เลยฮะอากาศดีๆยิ่งหน้าหนาวนะช่วงธันวาเขาก็จะมี เอ่อสักการะเจ้าพ่อแก้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอบางมูลนากแห่งนี้มารถไฟก็ได้หากจะแวะไปตะพานหินก่อนหรือไปวัดท่าหลวงเอ่อวัดบางคลานก่อนไปวัดโพประทับช้างสถานที่ประสูติ พระเจ้าเสือก่อนแล้วแวะมานอนที่นี่นะฮะที่เทพสุนีมาเอ่อมาเขาเรียกว่าถ้าเกิดไม่มานอนที่เนี่ยแสดงว่ายังมาไม่ถึงถ้าเกิดไม่มากินก๋วยเตี๋ยวร้านที่กำลังจะถึงเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่ถึงบางมูลนากค่ะเนี่ยกำลังจะถึงเห็นไหมประตูวัดนี่ประตูวัด เลี้ยวซ้ายก็จะแบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรากำลังจะพามาแซ่บค่ะทุกคน นี่ฮะใครมีปัญหามือถือซ่อมนะฮะมาบางมูลนากซ่อมร้านนี้แล้วก็แซ่บตรงนี้เลยฮะ นะฮะร้านบะหมี่เกี๊ยวน้ำแห้งทุกคนจ้ะชื่อร้านเลยนะใช้ชื่อร้านแบบง่ายๆจำง่ายๆเลยทุกคน เหลงฮะอันนี้อีกช่องหนึ่งนะฮะทุกคนอีกช่องหนึ่งเราต้องถ่ายสองช่องค่ะ อันนี้เป็นเย็นตาโฟ อันนี้เป็นต้มยำนะฮะอุยน่าทานทั้งนั้นเลย นะฮะ เกี๊ยวหมูแดงนะจ๊ะทุกคนชามใหญ่ยักษ์มากนะฮะ นี่ทุกคนลูกค้าจะเข้าตลอดนะฮะเข้ามาสั่งจอดหน้ารถกันเลยทุกคน จอดหน้าร้านกันเลยฮะรถนะฮะ สะดวกสบายจะกินที่นี่หรือ take away ก็ได้จ้ะ อีกช่องหนึ่งทุกคนอร่อยไม่ต้องปรุงเลยแต่ถ้าเกิดใครจะใส่พริกน้ำส้มเนี่ยค่ะพริกน้ำส้มเลยนะรวมรสเลยทุกคน พริกน้ำส้มนะฮะใส่ได้ค่ะ ใครอยากได้เปรี้ยวเพิ่มแต่มันอร่อยอยู่แล้วไงทุกคน อืมอร่อยไม่ต้องปรุงจริงๆนะทุกคน แต่ใครใส่พริกน้ำส้มเพิ่มน้ำปลาเพิ่มได้เลยทุกคน อืม <coughs> สุดยอดมาก บะหมี่ก็นุ่ม เนี่ยทุกสิ่งอย่างทุกคนสดนะฮะ หมูแดงสุดยอด เลิศเลิศไปหมดเลย อืม แล้วทุกคนดูสิ นี่บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะจ๊ะทุกคน เลิศมาก เนี่ยหมูแดงเขาแบบหอม อืม ไม่ต้องปรุงก็ได้ทุกคนแต่ใครชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวค่ะ อืม ใครชอบน้ำพริกเผาก็ใส่ได้นะฮะ นี่ค่ะ พริกน้ำส้มน้ำส้มนี่ค่ะน้ำส้มเลยมีให้เป็นขวดเลยค่ะ อืมอร่อยมาก ดูเกี๊ยวเป็นลูกๆสิทุกคนเกี๊ยวยักษ์กันนะเนี่ย อืมสุดยอด อืม เลิศมาก ไปเดี๋ยวออกจากร้านกันแล้วนะทุกคนจ๋าเพื่อจะกลับเทพสุนีฮะเดินตามรอยมานะฮะจะได้รู้ทางว่าวัดชัยมงคลเลี้ยวขวาตรงนี้ไปก็มาถึงที่นี่ได้ง่ายดายมากๆเลย นี่ฮะทุกคนถึงโรงแรมแล้วนะฮะเป็นโรงแรมแบบกันเองสบายๆมากๆเลยฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน เจอกันนะครับ